ก็กราบสวัสดีผู้ชมที่ชมในช่อง ArtKun TV นะครับ นี่ผมก็มารีวิวแอปโกงเกม Minecraft นะครับ PE นะครับ เป็นแอปโกงที่เป็นแบบไม่ใช่รูปกงจักรและที่ขุดดินนะ เป็นแอปเนี่ยฮะ ก็เหมือน Minecraft แต่เหมือน Minecraft เนี่ยอ่อนนะไม่ใช่นะครับ เป็นที่โกงครับ ส่วนมากเกมแอปนี้ก็ไม่มีใครใช้นะครับ ก็ไม่มีใครใช้นะ ส่วนน้อยฮะ ไม่ถึง 10 ล้านคนประมาณนี้ครับ นะฮะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ฮะ นะครับ เข้ามาก็เหมือน Minecraft ตามตัวปกติฮะ เนี่ยเหมือน Minecraft PE ปกติครับ เข้ามามันคือ Minecraft PE ปกติครับ เนี่ยเข้ามาก็เป็นหน้าตาแบบเดิมๆฮะเนี่ย แล้วเข้ามาเซิร์ฟที่เราสร้างไว้ฮะเนี่ยเข้าไปเลยฮะ เนี่ยสมมติเราสร้างตัวนี้ไปเข้าไปนะครับ เข้าไป ย้ำต้องโหลด Minecraft มาก่อนนะ Minecraft แดนนะฮะ ผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.1.0.0.8 อยู่นะเนี่ย อันนี้ฮะเนี่ยมีแผนที่เนี่ย เนี่ยแผนที่ มันจะบอกระบุ สี่มีชีวิตข้างล่างเนี่ย เนี่ยผมใช้ mod นี่ผมใช้การโกงวิ่งแบบเร็วกว่า The Flash นะ เนี่ยฮะมีหลายอย่าง เนี่ยปรับไปนอนคืนนะมืดนะ นะฮะ หลายอย่างครับเนี่ยนี่แบบเร็วที่สุดเลยฮะเร็วอะดูที่ The Flash ครับดูครับ โอ้โหคุณดูครับเร็วอะไรครับ ตึงนั่นแหละ เนี่ยดูแพทอยู่หน้าเนี่ยแผนที่ก็บอกมีแพทอยู่ข้างหน้า นะมาเลยครับ คลิปนึงประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากครับการโกงแอปนี้ แต่แอปนี้ส่วนมากไม่ใครเข้าหลงกันละ แบบเนี้ยที่ใส่ของเก็บของครับเนี่ย เท่ไหมครับเนี่ยไหมครับที่รูทของเอาของออกหมดนะ เนี่ยโอ้เท่ไหมครับเนี่ยที่เราเขียนไว้ฮะเราต้องการสิ่งของเอ็นชาติไหนก็เขียนไปครับเนี่ยแล้วกดอันนี้นะแต่ผมไม่ได้เขียนนะ เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ นะ เหมือน ปกติครับเนี่ยปกติ <coughs> นะปกติครับ โอ้ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับนะฮะปกติฮะ นี่ปรับเป็นแบบช้าๆตะโลได้ฮะ ผมชอบมากตอนที่จุดไฟแช็กครับดูครับ นะครับ แม่งงไปกับมือทีไฟจะระเบิดได้ด้วยครับ ดูครับ slow motion ครับ ดูตัวผมดูความกระโดดของผมครับ โอ้โหผมกดทีทีไม่ขึ้นครับดูครับ เป็นไงฮะ ดูครับ กี่ฮะกี่ทีนะครับโอ้โห กี่ทีนะครับ กี่ทีนะครับ กี่ทีนะครับโอ้โหเป็นไงครับ หรือว่าให้ตัวเราเคลื่อนที่เร็วไปนิดนึงก็ได้ฮะ กดอันนี้เนี่ย สูงสุดครับ แต่อันนี้มันเบอร์ช้าแล้วเคลื่อนที่ได้ฮะแต่ช้าเหมือนเดิมนะแต่มันก็เคลื่อนที่ได้นะครับเนี่ย โอ้โหไฟระเบิดครับ ก็วันนี้ นะฮะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะผมจะลงคลิปทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะหรือว่าจันทร์ศุกร์ ทำตามใจตัวเองครับ วันนี้ก็จบแค่นี้นะบ๊ายบาย